ต่อยกินหยังมาเบิ่งมือนี่ <laughs> ยังมาบอกก็เป็นอีหยังกินหมูมั่ว อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะจ้ะแผ่นปอเปี๊ยะที่เขาเอามาห่อกันนั่นแหละจ้ะ เอามาห่อแผ่นปอเปี๊ยะที่เขามาห่อปอเปี๊ยะน่ะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มงาจ้ะเป็นน้ำสลัดงานี่แหละจ้ะ ต่อยเฮ็ดเองแซ่บแซ่บ มันแช่ในช่องฟิตไว้ เห็นมันอยู่ในช่องฟิตจนเบื่อก็เลยออกมาห่อกินแซ่บคือกันจ้ะใส่ขิงลงไป นี่ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ บ่หิวข้าว <laughs> อยากกินแต่ของแนวนี้ เอามาวางไว้น้ำมันสิเริ่มแห้งแล้ว น้ำจิ้มจะออก หวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแล้วก็เค็ม นัวๆกำลังนัว แล้วเราต่อยเฮ็ดปอเปี๊ยะสดกินกับลูกกันนะ แล้วต่อยบ่มักอันแผ่นแผ่นแป้งเวียดนาม มันเป็นเนื้อเหนียวจังไดบ่ เอามามือ เห็นน้ำจิ้ม <laughs> แซ่บเล่นเพื่อนล่องเด้อแผ่นปอเปี๊ยะมาห่อกินแนวนี่ แต่ว่าแซ่บแซ่บก็อาจแผ่นของเวียดนาม อีกคันลูกไปเอาเส้นขนมจีน มาว่าเราต่อยต้มไว้หลายๆ เดี๋ยวไปเด็ดผักชีก่อน ขอแกงลืมเอาใส่ไว้ เดี๋ยวพอคิดแป๊บนึง อืม บลังเลย เมื่อกี้กำลัง เริ่มสีเหลืองมันสีเริ่มแก่แล้วกินบ่ทัน ใส่ขิงลงไปจ้ะแค่นี้ได้เอาต่อยกินไม่ต้องใส่หยังหลายเลย เพราะแผ่นปอเปี๊ยะมันก็เป็นแป้งอยู่แล้วเนาะ จิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อยเนาะ อืม อุ้ยพริก ต่อยหอมมาอันหนึ่งอยู่ แซ่บกินแนวนี้ก็แซ่บเหมือนเพื่อน เรื่องง่ายเนาะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะ มื้อนี้เป็นอาหารเที่ยงเอาต่อยหนึ่งบ่ายสามโมง เย็นชื่นใจ จริงน้ำจิ้มอันนี้ ราดกับสลัดซื่อๆกับแซ่บเลยจ้ะ เฮ้ยน้ำจิ้มเฮีย กัดนิ้วเจ้าของ สัวครับ เฮ็ดสาคูใส่หมูกินดีบ่นี่ผักเชี่ยต่อยกำลังหลายเลยดูนี่ แขวนในนกกระชานี่แหละจ้ะ ต่อยแขวนทีโพดมันเล็กต้นน้อย แค่ปลูกผักไปกินแค่นี้ต่อยก็ดีใจล่ะปกติต่อยปลูกหยังคือบ่ค่อยได้กินจ้ะ บ่ได้ปลูกบ่เป็นเด้ แต่บ่เอาต่อยปลูกบ่ถูกวิธี เอาต่อยเห็นแขกเขากินแป้งฉีกๆเนาะต่อยนึกอยากเนาะเลย มาลองใส่อันนี้ฉีกกิน อย่างงั้นล่ะติดใจเลยนะ เฮ็ดเท่าใดก็เบิดน้ำจิ้มงา เอาต่อยใส่น้ำ น้ำส้มแม็กกี้เนาะแต่บ้านเฮาก็จะใส่เป็นซอสฝาเขียวแหละจ้ะ อยู่นี่บ่มี งาขั่วต่อยใส่บักถั่วดินไปหน่อยนึง แล้วก็อันหอมเจียว ต่อยก็ใส่แบบหอมหอมทอดที่เขาเฮ็ดขายแล้วน่ะมาปั่นไปนำ เราก็ลงไปเจียวใส่น้ำตาล อันนี้ต่อยใส่อันพะไยสู้ลงไปนำเพราะว่าลูกชายเอาต่อยผู้หน่อยเรากินน้ำนะเอาต่อยบ่ได้ใส่อันเป็นเป็นพวกผงสุปหมูได้อย่างเด้ วันเสาร์ไปย่างอัน อยู่เมาส์เนาะลงต้นไม้ ไปหลงกับลูกชายผู้น้อยมาต่อยเดินไปเบิ่งพันธุ์ใหม่ มีความสุขจ้ะแต่เบิ่งแนวเนี่ยอยู่ก็นั่งอยู่บ้านนั่นเพิ่นเนาะ อยู่ผู้เดียวก็เหงา เบิดมือเด้อเพิ่นเอาต่อยย่ามมันอยู่บ้าน ตื่นสามารถทะลุของลุงไปเฮ็ดงานแล้วก็จะออกไปกันก่อนเจ็ดโมงเช้าเนาะ หลังจากนั้นต่อก็อยู่บ้านผู้เดียวตลอดจนฮอดยามแลงผลก็กลับ จังสิมีหมู่คุย เบิดมือบ่ได้คุยกับไผเนาะลูกชายผู้น้อยก็เฮ็ดงานอยู่ข้างบน